มนุษย์มีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ ยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของธรรมชาติที่มี คุณจะมีเงินหมื่นล้านร้อยล้านหรือไม่มี คุณก็ใช้อากาศหายใจอันเดียวกัน ได้แสงแดดอันเดียวกัน ได้แหล่งน้ำและอาหารจากแหล่งเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ หรือโลกใบนี้ มนุษย์กำลังทำลายบ้านของตนเอง โดยการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่เกินจำเป็น ทั้งที่ไม่รู้เลยว่าภัยร้ายอย่างมหันต์กำลังจะฆ่ามนุษย์ จากความร้อนที่เพิ่มขึ้นของบ้านหลังนี้ มาปกป้องบ้านของเราด้วยการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การสร้างอาหารจากเกษตรอินทรีย์ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยปกป้องบ้านของเรา เพราะไม่มีการใช้สิ่งสังเคราะห์ที่เกิดมาจากฝีมือมนุษย์ ซึ่งล้วนเร่งให้โลกร้อนขึ้น แต่ใช้เพียงสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เราก็ได้อาหารที่มีคุณภาพ มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนการทำเกษตรอินทรีย์แบบธรรมชาติ สุขภาพ ชีวิต กับผมในรายการเกษตรอินทรีย์เพื่อชีวิต ถ่ายทอดสดในช่องเพจ Facebook ดีดีออแกนิคฟาร์ม สุขภาพดีจากเกษตรอินทรีย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เรามาช่วยกันปกป้องบ้านของเราด้วยเกษตรอินทรีย์ แล้วพบกันครับ